สวัสดีค่ะนักศึกษาครูชื่อเยาวรักษ์สุขวิบูลย์ค่ะ ขอต้อนรับนักศึกษาเข้าสู่การเรียนวิชา MB ศูนย์ศูนย์สาม ค่ะ เป็นวิชาการบัญชีปรับพื้นฐานนะคะซึ่งเนื้อหาของวิชานี้แบ่งออกเป็นสามบทซึ่งจะต้องศึกษาภายในห้าสัปดาห์ค่ะ สัปดาห์ที่หนึ่งเราจะศึกษาบทที่หนึ่งกันเป็นบทนำเกี่ยวกับการบัญชีศึกษาเกี่ยวกับความหมายวัตถุประสงค์ของการบัญชีประโยชน์ของการบัญชีและผู้ใช้ข้อมูลทางการบัญชีรวมถึงประเภทและรูปแบบของธุรกิจกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบัญชีหลักการบันทึกรายการทำบัญชีและสมการบัญชีตลอดจนการวิเคราะห์รายการค้าเพื่อนำไปจัดทำงบการเงินค่ะ ในสัปดาห์ที่สองนะคะจะศึกษาบทที่สองเป็นเรื่องของงบการเงินศึกษาเกี่ยวกับการจัดทำและการนำเสนองบการเงินและส่วนประกอบของงบการเงินซึ่งจะเน้นเฉพาะงบแสดงฐานะการเงินและงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ เราจะศึกษาถึงรูปแบบข้อจำกัดข้อมูลที่ต้องนำเสนอในงบการเงินนะคะ สำหรับบทที่สามค่ะเป็นเรื่องของสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของรายได้และค่าใช้จ่าย ซึ่งจะแบ่งเนื้อหาที่จะศึกษาออกเป็นสามสัปดาห์ดังนี้ค่ะ สัปดาห์ที่สามนะคะจะศึกษาเฉพาะเนื้อหาเรื่องสินทรัพย์หมุนเวียนในส่วนที่เกี่ยวกับลูกหนี้การค้าและสินค้าคงเหลือเท่านั้นค่ะ สัปดาห์ที่สี่ค่ะจะศึกษาเฉพาะเนื้อหาเรื่องสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนในส่วนที่เกี่ยวกับที่ดินอาคารและอุปกรณ์และสินทรัพย์ไม่มีตัวตน มาถึงสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะจะศึกษาเรื่องการด้อยค่าสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของรายได้และค่าใช้จ่าย ครูขออนุญาตแนะนำนักศึกษาค่ะ ในการศึกษาแต่ละบทนักศึกษาควรศึกษาอย่างสม่ำเสมออ่านอีบุ๊กเพิ่มเติมและทำแบบทดสอบก่อนและหลังเรียนรวมถึงทำแบบฝึกหัดของแต่ละบท และนักศึกษาจะมีความรู้ความเข้าใจสามารถผ่านการสอบได้อย่างสบายๆค่ะ ระหว่างที่ศึกษาอยู่นะคะมีข้อสงสัยถามที่กระดานข่าวหรือกระดานถามตอบปัญหาหรือมาคุยกับครูในห้องแชทรูมนะคะตามวันเวลาที่ระบุไว้ ลองเรียนดูก่อนค่ะขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนนะคะพบกันค่ะสวัสดีค่ะ